เราจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีนะคะพูดคุยกันกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์จากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอยสวัสดีท่านครับ
ค่ะพี่เอเก้าจุดเช้าวันนี้คือเหมือนเหมือนกับผ่อนคลายไปได้เปลาะหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงดีเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีประเด็นใหญ่ๆรออยู่อีกเพียบเลย
ใช่ก็จริงๆวันศุกร์ก็แอบคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเอ่อตลาดหุ้นมันดูปรับตัวลง มากเป็นพิเศษนะ โอเคการปรับตัวลงอ่ะเข้าใจได้เพราะว่านักลงทุนอาจจะกังวลการชุมนุมวันเสาร์แต่ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแต่โอเคละเมื่อมีชุมนุมทุกคนก็อาจจะบอกว่ามีมือที่สามหรือเปล่าส่วนใหญ่นะ
อืม
แล้วก็มีข่าวเรื่องของเอ่อระเบิดที่ภูเก็ตกระบี่เงี้ย
ค่ะ ที่ภาคใต้เนาะ โอ้หลายจุดเลยอะ
นะก็บังเอิญ ใช่ใช่ผมก็บอกว่าโอ้ทำไมอยู่นี้มาถึงตรงนี้แล้วแต่ว่าโอเคละทุกอย่างมันก็ผ่านไปฉะนั้นวันนี้การที่ตลาดหุ้นดีดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยลงลงมาแรงแล้วก็ถ้าดูตลาดหุ้นในสหรัฐเองเนี่ยก็เขียวสดใสแล้วก็ในภูมิภาคก็ถือว่าว่าโอเคแต่ว่าต้องเข้าใจว่าพอปัจจัยการเมืองสัปดาห์นี้น่าจะเป็นของจริงหมายความว่าอะไรก็เป็นเรื่องที่ทางสวเนี่ยยื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีนะครับอันเนี้ยผมว่ามันจะกระทบมากกว่าการชุมนุม
อืม
เมื่อวันเสาร์ด้วยซ้ำวันเสาร์ผมเชื่อว่าถ้าใครอยู่ในตลาดหุ้นมานานน่ะก็จะรู้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลเกี่ยวข้องความรุนแรงคราวนี้เนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นคือถ้าถ้าวันนี้สัปดาห์นี้ถ้าตลาดหุ้นอื่นเขาฟื้นตัวขึ้นมาเพราะว่าคลี่คลายเรื่องอีอิหร่านอิสราเอลหรือว่าแต่ ราคาน้ำมันปรับปรับตัวลงมาการค้าต่างๆก็เริ่มเริ่มดีขึ้นต่างๆแต่หุ้นไทยอาจจะ underperform ก็ปัจจัยภายในประเทศก็คือวันอังคารเนี่ยก็ดูว่าศาลรัฐธรรมนูญน่ะจะรับเรื่องที่ทางสวหรือเปล่าถ้าไม่รับเนี่ยก็น่าจะเป็นโทนบวกใช่ไหมครับคือตลาดก็โอคายไปเลยแต่ว่าจะจะยืดต่ออีกอะไรก็เรื่องของคนคนคนที่เขาจะนักร้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
แต่ถ้ารับแล้วเนี่ยมันก็เป็นสองเคสรับแล้วปฏิบัติหน้าที่ต่อไหมถ้าปฏิบัติหน้าที่ต่อก็เหมือนเคสของคุณเศรษฐาแล้วก็ค่อยฟังว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะพิจารณาว่า
ค่ะ
เรื่องที่ร้องมาเนี่ยมีมูลจนถึงขั้นต้องให้คุณ นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกจากตำแหน่งหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้ารับแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ตัวอย่างก็คือของลุงตู่แต่ว่าปลายทางเราเราไม่สรุปนะปลายทางเราไม่ได้สรุปนะเราแค่บอกว่าโอเคถ้าถ้ารับแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็ระหว่างทางศาลรัฐธรรมนูญก็ดูจากหลักฐานพยานต่างๆก็ก็ว่ากันไปแต่คราวนี้จอยบังเอิญมันมีประเด็นคาบเกี่ยวคือครม.แพทองธารสอง
อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งตอนนี้เองก็ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าสรุปแล้วเนี่ยเก้าอี้ดนตรีจะอยู่ที่ใครนายกรัฐมนตรีจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีอื่นหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็มองว่าก็เหมือนลุงตู่ไงลุงตู่ก็โดนศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ประมาณสักหนึ่งเดือนแต่ลุงตู่ก็เป็นตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็อยู่ในครม.แต่ในเคสของคุณ
อืม
คุณแพทองธารก็มีกระแสข่าวว่าจะไปนั่งควบตำแหน่งกระทรวงกระทรวงหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเพราะว่าต้องรอทูลเกล้าแล้วก็ทางในหลวงเนี่ยจะต้อง ตวงลงพระปรมาภิไธยมันก็เลยมีการคาบเกี่ยวว่าเอ๊ะโอ้โหมันแค่อีกวันเดียวนะมันจะทันไหม สองก็คือว่าสมมุติว่ารับเรื่องแล้วเนี่ยผมว่าตลาดทุนจะมองอะไรหนึ่งก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดำเนินหน้าต่อนะที่มีข่าวคราวเรื่อง หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทอันนี้เดินหน้าต่อนะสองที่สำคัญมากกว่าคืองบประมาณ
อืม
เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยคนก็จะไปมองว่าถ้างบประมาณเอ่อแล้วเนี่ยงบประมาณจะเดินหน้าได้ไหมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะกลายเป็นหนังม้วนเดียวกับทางคุณเศรษฐาหรือเปล่าที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงมาแล้วก็แบบ overhang มากๆเลยเพราะว่าไม่รู้จักสรรงบประมาณงานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใช้งบประมาณปี หกแปด ไปเป็นรูปเป็นร่างเอาไว้ก่อนได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ออกมาชัดเจนนะนักลงทุนเนี่ยผมว่าในประเทศและต่างประเทศก็จะกลับมาอีกแล้วหุ้นไทยเอางี้อีกแล้วมันมันท่านี้อีกแล้วเหรอก็จะกลายเป็นว่าโอเคหุ้นไทยอาจจะไม่ได้แย่มากอาจจะหนึ่งศูนย์
อืม อืม
หนึ่งพันห้าสิบ อาจจะเป็นบอท bottom แต่ถามว่ามันจะฟื้นตัวได้มากกว่าเหมือนที่อื่นหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยสัปดาห์นี้การเมืองก็ยังเป็นอะไรที่ที่ที่ต้องติดตามดูนอกเหนือจากนั้นก็อาจเป็นเรื่องของที่คุณพิชัยเดินทางไปอเมริกาเพื่อตกลงกับทางสกอตต์เบเซนต์ว่าสุดแล้วเมืองไทยจะเจอภาษีเท่าไหร่ได้ได้ความคืบหน้ายังไง สรุปได้หรือเปล่าผมว่าคนไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะว่าหลายประเทศคุยหลายรอบแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่อย่างน้อยหนึ่งเนี่ยได้ได้ความคืบหน้ายังไงสองก็คือกระแสข่าวที่ว่าโอ้อเมริกาต้องคุยกับร้อยกว่าประเทศจะจบเหรอไม่มีทางหรอกนั่นหมายความว่าเก้าสิบวันจะ
อืม
postpone หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องตัวเลขอัตราการว่างงานสหรัฐที่จะประกาศมาเมื่อวันพฤหัสนี้นะวันศุกร์เป็นวันเอ่อวันชาติของอเมริกาที่เกิดขึ้นแล้วก็ earning season ฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้ก็จะเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามสัปดาห์นี้แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หุ้นวันนี้อาจจะ
ค่ะ
rebound แต่ว่าจะ rebound ได้แค่ไหนจะผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดหรือเปล่าซึ่งเป็นแนวต้านเนี่ยก็ต้องดูที่ว่าการเมืองอ่ะจะประเมินยังไงครับ
อืมจริงพี่เอ๋เหมือนกับเราอะรอข่าวดีเรื่องของสงครามการค้านะเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างเรากับสหรัฐด้วยกับปัจจัยกดดันเรื่องของการเมืองถ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญสัปดาห์นี้เอาเอาก่อนวันที่หนึ่งละกันกลยุทธ์ทำยังไงดีแล้วหลังวันที่หนึ่งหลังจากที่รู้ผลทำยังไงดีคะพี่เอ๋
คือคือถ้าไม่เทรดเลยก็เสียโอกาสจริงไหมคือถ้าเราบอกว่าอู้เรากลัวการเมืองจนไม่เทรดเลยมันไม่จริงหรอกจอยเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าการเมืองมันก็อยู่คู่เมืองไทยอ่ะเอาจริงอ่ะมันก็อยู่วงการมานานก็เข้าใจแล้วก็เคสเนี้ยเป็นเคสจริงเพียงแต่ว่าตลาดก็อาจจะไปดูว่าใครจะกระทบมากจะจะกระทบน้อยอ่ะโอเคถ้าเกิดว่ามีผลกระทบจากคุณแพทองธารหรืองบประมาณอะไรที่เกี่ยวข้องงบประมาณก็อาจจะถูกชะลอออกไปแต่ถามว่าหุ้นหลายตัวโอเคไหมแอดวานซ์ก็ดีโอ้โหประมูล
อืม อืม อืมประมูลขึ้นไปเสร็จสรรพแล้วด้วย
กับทรูมาเนี่ยคน คนก็เดาทางเลยว่างานนี้เสร็จเขาก็เขาเหลืออยู่สองรายก็ก็จริงนักวิเคราะห์ประเมินว่าต้นทุนที่เขาจะเริ่มจ่ายเดือนสิงหาคมมันถูกกว่าเดิมก็จริงแต่ได้มันถูกกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินอีกเพราะว่าไม่มีการแข่งขันสักเท่าไหร่ก็ก็เหลือสองรายจะทำยังไงอ่ะใช่ไหมครับนั่นเองเนี่ยก็ไม่แปลกที่โบรกเกอร์จะเชียร์
อืม ค่ะ
Advance และ True วันนี้ก็ก็ปรับเพิ่มขึ้นก็แปลกใจว่าวันศุกร์ขายทำไมขายเขาบอกว่า
อืม
กลัวประมูลก็เขาก็มองอยู่แล้วว่ามันมีสองเจ้าอ่ะประมูลมันมันไม่เหมือนกับรอบก่อนหน้านี้ที่มีการประมูลหลายเจ้าก็แข่งขันกันดุเดือดแต่รอบนี้ก็ชัดเจนว่าพอทุกคนคลายกังวลก็ก็กลับเข้ามาซื้องั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นอย่าง Advanced True นะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยคิดว่าก็ก็โอเคเพราะว่าปรับตัวลงมามาค่อนข้างเยอะแล้วก็หุ้นหลายๆตัวผมคิดว่ามันก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดของเอ่อ earning season ต่างๆก็ลงทุนได้ฉะนั้นโดยภาพรวมนะเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยมัน overhang ด้วยการเมืองแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยเราไม่อยากเดาแต่ว่าเราไม่ถูกที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าออกใน scenario ว่าไม่รับเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นบวกมากถ้ารับแล้วเอ่อ ปฏิบัติหน้าที่ก็กลางๆแต่ถ้ารับแล้วหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอันนี้ก็ต้องมาตีความตามกฎหมายแล้วซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้หลักของนักวิเคราะห์แล้วก็ต้องไปดูนักกฎหมายว่า กระตุ้นเศรษฐกิจทำได้ไหมและที่สำคัญคืองบประมาณเป็นอย่างไรก็จะเป็นอีกอีก scenario ที่ที่เกิดเกิดขึ้นก็ต้องรอดูวันอังคารครับว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีคำวินิจฉัยยังไงครับ
อืม ค่ะงั้นทยอยซื้อได้นะคะอาจจะเป็น ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มนิคมนะคะ
ครับใช่ก็ดูแล้วมันผมผมแอบหวังว่าเรื่องของการค้าน่าจะมีการเจรจาได้ระดับหนึ่งเพราะว่าหลังๆอ่ะสังเกตดูไหมครับว่าทรัมป์ไม่ค่อยออกมาทวิตอะไรเอ่อมามาชูโซเชียลเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าแกเงียบที่ดีดีที่สุด
พี่ อืม
แกก็ไปไปคุยของแกเพราะว่าเวลาแกแกแกชูโซเชียลคนคนก็ไม่รู้ว่าแกจะทำยังไงแล้วหลังๆเนี่ยเหมือนกันรู้ว่าหนึ่งเอ้ยไม่ฉันไม่ทำอะไรหุ้นก็ขึ้นดีว่ะ แล้วก็คุณก็ไปไปจัดการกันให้ให้เรียบร้อยที่เกิดขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสงครามการค้าน่ะมันไม่ทางจบหรอกเพราะอเมริกาขาดดุลงบประมาณเยอะมากแล้วก็อเมริกาต้องแก้ปัญหาภายในฉะนั้นเนี่ยเขาปล่อยปละละเลยให้มีการค้าขายปกติยังไงอเมริกาก็ทนไม่ได้งั้นก็แค่เป็นเป็นวิธีการของคุณทรัมป์ที่
อืม
aggressive ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสงครามการค้าอาจจะเบาลงแต่อย่างน้อยก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาหมด period ในการที่จะผ่อนคลายกับจีนหรือที่ประเทศอื่นน่ะตลาดก็จะอาจจะ overhang ที่เกิดขึ้นแต่บังเอิญบ้านเรามันมีปัญหาทับซ้อนการเมืองภายในมันทำให้หุ้นไทยมันดูผันผวนแล้วก็อาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนกับประเทศอื่นๆก็เป็น selective รายตัวอย่าง Advanced Tool เนี่ยผมว่าเขาไม่เกี่ยวมันเป็นสินค้าจำเป็นด้วยและการประมูลก็ได้ต้นทุนที่ถูกก็เป็นข้อดีอย่างนี้เป็นต้นก็ก็เลือกลงทุนได้แล้วก็ถามว่ากลยุทธ์ลงทุนเป็นยังไงก็ยังมีหุ้นอย่างที่บอกให้ทราบหุ้นที่พื้นฐานดี
อืม
ก็ลงทุนได้แม้แต่หุ้นที่เรามองภาพภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจประเทศไทยต่อให้มันเติบโตได้
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์บวกลบไม่ไม่ได้ดีมากแต่พื้นฐานโดยรวมก็โอเคเพียงแต่ว่า ก็เล่นก็เล่นหุ้นไปตามจังจังหวะจากโคนที่เกิดขึ้นนะครับก็ก็ยังมีรูมให้เล่นเพียงแต่ว่าอย่าอย่าไปคาดหวังสูงแล้วกันภายใต้ภาวะที่มันมีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีโอกาสที่แม้แต่หุ้นดีๆเลยสั้นๆก็ก็ผันผวนได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักลงทุนที่มีเงินเย็นช่วงนี้นะผมบอกว่าถ้าใครลงทุนนะต้องต้องกันเงินเอาไว้ส่วนนึงนะว่าเผื่อภาวะผิดผิดหวังผิดพลาดอะเราจะได้ไม่ต้องรีบร้อนขายหุ้นดีๆในราคาที่มันไม่ควรจะขายครับก็ก็ระวังตรงนี้เอาไว้ครับ
อืม ค่ะ เอาไหนๆพี่เอกเข้ารายการแล้วแอบถามกลุ่มแบงก์ดีกว่า นักวิเคราะห์เขาเริ่มกังวลพี่เอ๋โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบไตรมาสสองพี่เอ๋อยู่กับกลุ่มนี้มานานไตรมาสสองนี้น่ากังวลไหม
เอ่อไม่ครับ
เพราะอะไรคะ
ไม่ไม่ครับ คือสงครามการค้ามันไม่มีผลอะไรคืออันแรกอะถามว่าเรากังวลอะไรหนึ่งคือเศรษฐกิจใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของลดดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของการเมืองการเมืองไม่มีผลอะไรไตรมาสสองมันเพิ่งจะมีผลเนี่ยหลังจากนี้ไปอะถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญรับรับเรื่องแล้วแล้วหยุดให้คุณแพทองธารหยุด
อืม
รับปฏิบัติหน้าที่อันเนี้ยไตรมาสสามไตรมาสสี่แต่แต่จอยเชื่อไหมไตรมาสสามไตรมาสสี่ทุกคนก็เดาอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งก็คือ
อืม
base effect จากงบประมาณเนี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่มันมันไม่ได้มีตัวบวกแล้วแล้วก็เราก็ยอมรับว่าสงคราม
ค่ะ
การส่งออกเนี่ยมันจะแย่ลงในครึ่งปีหลังงั้นเหมือนตลาดน่ะพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่ไม่ดีขนาดคือไตรมาสสองกระทบแบงก์ไหมถ้าจะมีก็มีเรื่องของสินเชื่อไม่โตนั่นคือข้อแรกสองก็คือ
อืม
margin net interest margin เนี่ยลงก็ไม่แปลกเพราะว่าอะไรเพราะดอกเบี้ยมันขาลงนะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสองแบงก์อ่ะจะมีจุดจุดลบก็คือหนึ่งก็คือสินเชื่อยังไม่โตสอง margin ยังลงต่ออันนี้คือเรื่องหลักแต่ว่าสิ่งที่ที่แบงก์ยังคงทำได้ก็คือลดต้นทุนแต่ว่าหลังๆอ่ะมีการเริ่มคุยกันเพิ่มขึ้นครับเรื่องสำรองหนี้คือเดิมทีเราคิดว่าสำรองหนี้แบงก์น่าจะลงได้แต่พอไปคุยกับแบงก์แบงก์เริ่มมีความรู้สึกว่าเนี่ยคุณธนเดชก็เศรษฐกิจไทยมันโตอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ทำให้เขาจะต้องมีการตั้งสำรองหนี้ที่สูงขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะงี้ครับ
อืม
เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นไหมขึ้นไม่แปลกไหมไม่แปลกหรอกถ้าขึ้นไม่เยอะซึ่งเราคิดว่าขึ้นไม่เยอะแต่ประเด็นคือพอเวลา macro macro economics มันไม่ดีมันบังคับให้ทางโมเดลต้องสร้างสำรองเพิ่มขึ้นถ้าจะถามผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ในเชิงลบที่จะทำให้กำไรแบงก์อาจจะผิดคาดไหมสำรองอาจจะสูงกว่าคาดแต่ถ้าถามตรงๆที่เกิดขึ้นผมคิดว่า Impact ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไตรมาสสองยังไม่ Impact เต็มที่
ค่ะ
Impact เต็มที่คือคือครึ่งปีหลังแต่ต้องพูดความตรงนะ
ไตรมาสสามสี่ อืม
แต่ต้องพูดตรงๆคือว่ากำไรแบงก์ peak ไปแล้ว อันนี้ยืนยัน
อืม อืม
กำไรแพ้กำไรแบงก์โดยภาพรวมไตรมาสหนึ่งถือว่า peak ไปแล้วไตรมาสสอง
ค่ะ
คิว ออน คิว อ่ะน่าจะลงแต่ year on year น่ะเราคิดว่าน่าจะเติบโตได้บ้างเล็กน้อย โอเคแต่ว่าไอ้ตัวลุ้นจริงๆคือไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะมีผลที่เกิดขึ้นนั้นตอบก็คือว่ายังยังคิดว่าไม่มีผลเอ่ออย่างมีนัยสำคัญกับแบงก์ไตรมาสสองงบก็ยังพออยู่ในภาพกลางๆ
ค่ะ ค่ะเอางั้นเดี๋ยวตามต่อไปเรื่อยๆกับพี่เอ๋นะคะ